ไม่ต้องงอนแล้ว เขารู้ความจริงกันหมดแล้วนะ
แล้วทำแบบนั้นทำไมล่ะ
ก็ผมไม่ได้เป็นคนผิดเลย
ไม่ต้องเลย
ก็ ใส่ชุดคู่มาหาแล้วเนี่ย แล้ว ไม่ใช่ชุดคู่ธรรมดานะ
คู่อะไร
คู่ชีวิต <laughs> ที่ไปเห็นมาใน ติ๊กต็อก เห็นเขาแซวกัน ดีกันนะ พี่ ไม่ต้องตื่นเต้น พี่เนี่ย พี่หล่อหรือยัง
หายงอนแล้ว
พี่กฤษดา ปรารถนา ชนก ไม่ได้โกหกโปรดจงเชื่อใจรอยช่าง
ตื่นเต้นแล้ว
ที่มาสันเสติดนางเอกคนดังรักเธอแทบคลั่ง มันรักจังอย่างตั้งใจ
พี่กฤษดา
พี่จะไปเพลงนู้นน่ะ
ส่องแววตาหวานหวานซึ้งซึ้ง หัวใจมันจึง รักจึงซึ้งจวนคลวนคลาย ไม่น้อยเสน่ห์หล่อเลี่ยมเล่ใด หากมารุ่งเรืองเคียงไกล ดีใจ นักหนา
อยากจองแม่เนื้อทองน้องนุ่น มาเป็นคู่บุญได้ไหม มามา มาเรียกกันหน่อยแฟนจ้า แฟนจ้า เรียกกฤษดาว่าป้าป้าได้ไหม
ให้เรียกว่าป้า
ขอโทษนอนน้อยไปหน่อย
มามาอย่าบอกอย่าหลอกกันนะ ไม่ให้รอกาเพราะเธอคือคนที่ใช่
สัญญา
ความรักบรรจุนุ่นกับนุ่นรู้ใจ
แน่นะ
หากความรักเรายิ่งใหญ่ ปรบมือให้ ที
ขอบคุณค่ะ นอนน้อยไปหน่อย